น้ำมัน ณ แนวรับ ข้อสังเกตตลาดนะครับ ตามความเห็นส่วนตัวของผมเอง มองจังหวะเทรดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีสินทรัพย์ขึ้นลงสวนทางกันอยู่ สอง คู่ดังนี้ คู่แรกนะครับ หุ้น tech กับหุ้นกลุ่มพลังงานในตลาดอเมริกา โดยเทรดเดอร์ซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี รับผลประกอบการดีหลายบริษัท แล้วก็เทขายหุ้นกลุ่ม Energy นะเมื่อคืนนี้มีปรากฏการณ์ที่ดูแปลกประหลาด น้ำมันลงดิ่งเลยเปอร์เซ็นต์กว่า แต่หุ้นกลุ่ม Energy ในตลาดอเมริกา Sector Energy เนี่ยบวกได้นิดหน่อยนะเพราะมันบวกได้เพราะมันเป็นการ reverse trade เป็นการเทรดกลับทางไง ขายหุ้น tech ใช่ป่ะเทคโนโลยีเมื่อคืนลบเนี่ยเป็นหลักฐานว่าในช่วง week ที่ผ่านมาเนี่ยมันเทรดกันอย่างนี้ คือซื้อ tech ขาย Energy นะเวลาที่ขาย tech ก็ซื้อ Energy เพราะฉะนั้นการถือหุ้นกลุ่ม Energy นะตอนนี้มันมีประโยชน์นะเพราะผมเชื่อว่าถ้าตลาดสหรัฐกำลังจะปรับฐานเร็วๆนี้นะจากความคาดหวังที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะหุ้นกลุ่ม tech อาจจะนำลงได้ เพราะว่า earning season อะไรก็ผ่านไปใช่ไหมหุ้นกลุ่ม tech อาจจะนำลงและ Energy เนี่ยอาจจะบวกสวนได้หวังว่านะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือคู่แรกหุ้นกลุ่ม tech กับหุ้นกลุ่ม Energy เอ่อคู่ที่สองเนี่ยที่สวนทางกันในช่วง week ที่ผ่านมาก็คือทองกับน้ำมัน ทองกับน้ำมันสังเกตได้ว่าทองขึ้นนะตั้งแต่วันศุกร์เลยตามความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเยอะๆ วันนี้บอกว่า ห้า ครั้งนะสามครั้งในสาม meeting ที่เหลือของปีนี้นี่ extreme มากนะและสองครั้งปีหน้า terminal rate ตันแล้วที่ สามเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะลดดอกเบี้ยเยอะเพราะ non-farm payroll มันต่ำกว่าคาดวันศุกร์ทองพุ่งปื้ดเลย น้ำมันก็โดนทุบลงดิ่งเลยนะก็คนขายน้ำมันอ้าง OPEC Plus เพิ่มโควต้าผลิตผมได้ชี้ไปเมื่อวานแล้วไปฟังคลิปย้อนหลังเมื่อวานได้ ว่ามันไม่สมเหตุสมผลยังไงนะก็บอกสั้นๆเลยว่า OPEC Plus เนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่ามันจะเพิ่ม ห้าแสนห้าหมื่น เขาเพิ่ม ห้าแสนห้าหมื่น แล้วก็สิ้นสุดกระบวนการ normalization ปรับปริมาณผลิตให้มาสู่ภาวะปกติในเฟสแรกก็คือ voluntary cut สองจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเรื่อง supply อะไรน้อยลง demand ก็ดีขึ้นถูกไหมครับมันมันไม่ make sense เนี่ยมันขายน้ำมันกันเพราะมันจะซื้อทอง ซื้อทองเพราะคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเยอะผมคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นทองควรลงน้ำมันควรขึ้นกลับมานะนี่คือคู่ที่สองนะคือซื้อน้ำมันซื้อหุ้นกลุ่ม Energy ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ลงมาใกล้ หกสิบห้า ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาความจริงมันเป็นแนวรับสำคัญตลอดอ่าผมคุยกันแต่แก้ละหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยผมย้อนกลับไปนะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย หกสิบห้า เป็นแนวรับสำคัญนะเคยลงไปสองรอบในปีนี้ต่ำกว่านั้นคือลง ห้าสิบห้า ลงดิ่งเลยภาวะ extreme คนกำลังช็อกเรื่องของ reciprocal tariff ของทรัมป์เรื่องช่วงเดือนเมษาใช่ไหมนั่นคือลงไป ห้าสิบห้า เลยนั่นครั้งหนึ่งที่มัน breach นะที่มัน หกสิบห้า เอาไว้อยู่อะแล้วมันก็กลับขึ้นมาแล้วไอ้กลับขึ้นมาตรงสงครามอะไรนั่นแหละแล้วก็ลงมาลงมาใหม่ตั้งตอนเนี้ยนี่ครึ่งมาแบบ week ที่แล้ว แล้วก็ตรงเนี้ย ลงมาเอ่อหกสิบห้าแต่ว่าหกสิบห้านิดหน่อยผมซื้อตรงประมาณวันที่ยี่สิบสามถูกไหมครับแล้วตอนนี้ก็ลงมาใกล้ๆหกสิบห้ายกฐานขึ้นมาหน่อย นะแนวรับหกสิบห้าเนี่ยสำคัญมากหลายปีมาแล้ว แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนของการผลิต shale oil เนี่ยต้นทุนที่เอาน้ำมันจากหลุมเดิมเนี่ยมันประมาณสามสิบกว่าเหรียญแต่ต้นทุนที่เอ่อเอาจะขุดหลุมใหม่ นะมันผู้ผลิตในในอเมริกาต้องการน้ำมันเท่าไหร่มันประมาณหกสิบกว่าเพราะฉะนั้นหกสิบห้ามันเลยเป็น แนวรับที่สำคัญมากนะแล้ว outlook ต่างๆเนี่ยผมว่ามันดูดี นะซื้อน่าซื้อจริงๆนะแล้ว เค ที Oil เค ที Energy แต่ว่า Port Fund to Do เนี่ยซื้อไปแล้วก็ก็พอแค่นี้นะแต่มันลงมาระดับใกล้ๆกับจุดที่เราซื้อละ เค ที Oil เค ที Energy นะครับแล้วก็อีกตลาดหนึ่งที่เป็นกองทุนติดดาวของเดือนเอ่อสิงหาคมก็คือ เค ที เอ Shares นะครับแข็งแกร่งทีเดียว นะก็จุดเริ่มแล้วอภิมหากระทิงจุดติดตั้งแต่ เดือนที่แล้วมันจะค่อยๆมานะอภิมหากระทิงไม่ต้องมีข่าวนะครับ มันไม่ต้องมีข่าวนะมันจะมาเรื่อยๆแบบที่คุณไม่รู้ตัว ไม่คล้ายหุ้นอเมริกาสองพันเก้ามันจะมาเรื่อยๆแบบที่คุณไม่รู้ตัวไม่ต้องไม่ต้องมีข่าวด้วยมันจะไปเรื่อยๆนั่นคือ A share มาแล้วนะ เค ที A share สี่กองหนึ่งนะพบกันพรุ่งนี้นะครับคุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ